โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโบ๊ทจาก Steve Family เนี่ยนะครับ วันนี้อยู่เกม Depth นะครับ Depth Depth ฟังไม่ผิดหรอกครับนะฮะมันก็เป็นมันก็ฟังเกมนี้ก็ชื่อเกมมันก็บอกอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็แปลว่าความลึกไม่รู้ใครแปลถูกหรือยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมเกมนี้ครับเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับบอกตรงๆว่าอยากเล่นมานานตั้งแต่มันออกนะครับ แต่ก็ไม่มี วันที่ได้เล่นสักทีนะนะนะครับ ก็ นะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ตามชื่อนี้นะครับผมนะครับผมก็บอกแล้วว่าร้านนี้ครับผมจะบอกว่าผมรู้จักตั้งแต่ผมยังไม่เริ่มแคสเกมเลย ยังไม่เริ่มทำ channel เลยก็ว่าได้ แน่นอนครับ ร้านนี้ถูกกว่าร้านอื่นแน่นอน ผมอยากจะให้ ไป ลองถามพี่ก็ดูว่า ไม่ลองถามแบบว่าไปลองดูนะครับ ว่าร้านนี้เกมนี้ถูกจริงไหมนะครับผมผมบอกเลยว่าราคาคงถูกใจคนดูคนนี้แน่นอน ขอโฆษณาให้พี่เขาหน่อย เพราะผมรู้จักพี่เขามานานนะครับผม ก็ วันนี้ครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกม แนวฉลามนะครับ สู้กับนักดำน้ำนะครับผมก็ อยู่แบบว่า สู้ใต้มหาสมุทรประมาณนั้นแหละแบบว่านักดำน้ำไปหาเก็บ เอ่อพวกสมบัตินะครับผมแล้วก็ฉลามแบบคอยขัดขวางนะครับ ก็เหมือนแนวเกม Left four Dead ครับที่แบบว่า อ่าซอมบี้ยิงกับคนนะครับผมประมาณนั้นแหละก็อันนี้ก็เป็นฉลามสู้กับ นักดำน้ำก็เป็นเป็นจุดขายของเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะ มาเอามาดูกันที่ โปรไฟล์ก่อนครับ นะฮะนี่ก็เป็นน่าจะเป็นพวกบอกว่าเราคิวเท่าไหร่แล้วอะไรวะนะเหมือนว่าเป็นสถิตินั่นเองนะครับผมนี่ก็คือแบบเหรียญเก้ามานั่นแหละ อ่านะครับผมแล้วก็ leaderboard นะครับเป็นการจับระดับนะครับว่าเราได้ที่เท่าไหร่แต่ผมว่าผมยังไม่มีแน่นอนเพราะผมยังไม่เคยเล่นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยว คงเล่นแล้วคงจะมีระดับ ขึ้นมานี้นั่นเองนั่นเองนะครับผมมาดูที่โหมด play ครับ matchmaking ครับ matchmaking นี่คือการจับคู่เล่นกับเพื่อนนั่นเองนะผมนะฮะ แล้วก็ bot bot map นะครับผม ก็ น่าจะเป็นไม่ได้น่าเป็นมันก็บอกอยู่อ่ะคือการเล่นกับ bot นะครับก็มีตั้งแต่ระดับง่ายระดับยากระดับปานกลางก็ว่ากันไปครับแล้วก็สามารถสุ่มนะครับหรือว่าจะเล่นเป็นฉลามหรือว่าจะเล่นเป็นนักดำน้ำรอบนี้เราสุ่มดีกว่านะครับ เกมจะสนุกยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะต่อติดตามชมไม่ได้ก็ชมอยู่นี่แหละก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลากันเลยนะครับก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป เกมนี้ครับอยากเล่นมานานแล้วครับ นะครับรอมันรอมันลดมากนะครับที่แบบจะลดเยอะๆมันก็ลดไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย ผมว่า เกมนี้ครับ สนุกแน่นอนนะครับ <sighs> มา ก็นี่นะครับเราอยู่ใต้มหาสมุทรนะฮะ เรากำลังมาหาตอนที่ผมดูล่าสุดก็คือแบบ มหาสมบัติอะไรประมาณนั้นป่ะนะครับรู้สึกว่าเมืองนี้ก็ มันก็เป็นเมืองโบราณหรือเปล่าโอเค มาถึงเขาก็จะให้เราซื้อของกันเองนะครับมาเราก็เลือก อ่าเรายังมีตังค์แค่นี้ครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จะดูว่ามันดูขนาดไหนฮะอ่า รู้สึกว่าตอนนี้เราใส่เป็นชุดอ๋อเจอนักประดาน้ำนะครับโง่ๆนะครับ สี่ตัว นะฮะ เรากำลังดำลึก ไปใต้มหาสมุทรเพื่อไปล่าสมบัติ ข้างหน้าเป็นสตีฟหุ่นสตีฟนะครับผมโอเค โอเค เราต้องไปหาสมบัติใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงสมบัติทำไมมันหาง่ายขนาดนี้ อืมสมบัติสมบัติทำอะไรได้ เก็บ เราต้องระวังฉลามด้วยนะฮะอ๋อเรามากงกงเดิมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโอ้โหโหได้ไงฉลาม เออยิงทางไกลโอ้ยเพื่อนเรา แป๊บนึง เอ้ย ไม่ใช่เกมสยองแต่เราก็กรีดได้นะครับ เงินเรายังไม่พอเองครับ เออเออเออกัดเพื่อนเราเหรอกัดเพื่อนเราเหรอ นะเราเล่นกับบอทก่อนครับก็ไม่ง่ายมากเท่าไหร่นะบอทเนี่ย จะเล่นง่ายไปแล้วก็ ดูถูกตัวเองไปนะครับ อ่าสตีฟอยู่ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าสตีฟไม่ยัง ไขประตูโอเคเอาเงินให้สตีฟโอเคหูฉลามมาฉลามมา โอ้โหโอ้โห เออเออเออ ต้องระวังฉลามไว้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงยิงมันยิงมันยิงโอ้โห วู้วู้วู้ เออเออเออ เออเออผมนี่กลัวแล้วผมนี่กลัวแล้วให้เป็นฉลามผมก็กลัวครับ โอ้โหไหนไหนโอ้โห เออเอออย่ามาไอ้บอทมาบอทมาโอเคเรา อยู่ใต้มหาสมุทรเราก็กลัวกลัวได้ครับ มืดมากครับมืดมาก ฉลามจะมาตอนไหนไม่รู้มีเสียงแค่หัวใจเต้นตึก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  โอเค โอ้โห เฮ้ยข้าพูดข้าพูดเราเหรอเรียบร้อยสตีฟเอาเงินไป โอเคเรามาหาสมบัติครับเราต้องระวังฉลามไว้ โอ้ยอะไร ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเค โอเค โอ้ โอ้ผมนี่เริ่มกลัวแล้วครับสตีฟไปแล้วสตีฟไปแล้ว ปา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  สตีฟเงินโอเค เก็บเงินครับ อืม อืม โอ้เย่เงินเงินเก็บเก็บเก็บเอ้า มันมันจะหลุดจากฉลามยังไง โอ้ยนอ ผมว่าผมต้องมีอ่า ปืนอะไรเนี่ยอ๋อแบบเอาสองปืนแล้วกันครับรู้สึกเป็นปืน ปืนแบบเอ่อตะข่ายนั่นเองนะครับ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ ใจเย็นเย็น เราเพิ่งมา สติ๊ปเอาไป คือรู้สึกว่ามีฉลามเป็นพวกเฝ้าสมบัตินั่นเอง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 เลย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ตายอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้ เรานี่มีการซื้อเฮ้ยระเบิดเหรอ เฮ้ยระเบิดนี่ก็เจ๋งนะครับเราอยากจะเปลี่ยนปืนมั่งอ่ะขายทิ้งได้ด้วยโอเครอเก็บอีกสักนิดนึงนะครับ มีระเบิดเว้ย มีระเบิดเว้ยมา มามาดิมาดิมาดิ ลงมาสิลงมาสิ โอเค หุ้ย ไม่รู้ยิงไว้ก่อน สติ๊ปไปแล้วสติ๊ปไปแล้วโอเคโอเค ระวังระเบิดระวังระเบิด โอ้ ไปเร็วๆไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วสตีฟโอ้โหเรียบร้อยโดนระเบิดไปหนึ่งดอก โอ้ บอกแล้วอย่าบ้ากันเราโอ้ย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 โยนโยนผิดที่โยนผิดที่ อุ้ยมืดมากครับด่านนี้ครับ เขาว่ายิ่งอยู่ลึกยิ่งมืดนะครับมหาสมุทรเนี่ย เฮ้ยมาดิอ้าว หนุกหนุกหนุกนี่คือแบบความสะใจความสะใจนะครับอย่าอย่าอย่านี่ปืนฉมวกนะฮะมา ระเบิดอีกหนึ่งลูกมาเงินอย่าไปกลัวหมดครับ วางไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นเพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเราอยู่อันตรายมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง มันมองไม่แทบมองไม่เห็นอะไรเลยครับ เงิน ระวังไว้ โอ้โอ้โอ้ อืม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 อย่ามาบ้ากับเราอย่าบ้ากับเราโอ้ยเพื่อนโอ้โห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 มองไม่เห็นอะไรนอกจากมองไม่เห็นอะไรนอกจากเลือดมองไม่เห็นอะไรนอกจากเลือดโอ้โหโอ้โหโอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ รู้สึกว่าฉลามนี่มีคลื่นโซดาโซล่านะครับตรวจจับนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย ตายอีกแล้วเราตายอีกแล้ว ทำไมโดนกัดหน้าแล้วหน้าไอ้นั่นไปนะฮะ เราปืนนี้เราต้องนี่เลยปืนนี้ต้องสองมือมีดก็เก็บไว้ใช้นะครับ ระเบิดนี่ช่วยได้เยอะนะครับมา respawn เออเออเออโอเคฉลามมันจะมาทำอะไรพวกเราได้ พวกเราคือสตีฟ Steve Family เกี่ยวอะไรกัน โอเคตามสตีฟโอ้โหโอ้เรียบร้อยฉลามเสร็จไปอีกหนึ่งครับท่าน บอกแล้วอย่าบ้ากับพวกเราพวกเราเป็นนักหาหาหา ระวังครับระวังครับ โอ้โห โอ้โหมันจะพุ่งมาด้วยความเร็วสูงอ่ะพุ่งมาด้วยความเร็วสูงพุ่งมาด้วยความเร็วสูง ระเบิดนี่ช่วยได้เยอะครับ ช่วยให้เราไม่ตายนั่นเอง ช่วยให้เราไม่ได้ช่วยให้เราไม่ตายช่วยให้เราตายตายได้เหมือนกัน นะครับเก็บ ภารกิจคือหาสมบัติหาเงินต้องหาเงิน ภารกิจคือต้องหาเงิน ภารกิจคือต้องหาเงินโอ้โห โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเลยครับ โอ้โอ้โห คือ คือ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ฉลามชนะครับ ก็ part นี้เอาแค่เอาเดิฟแบบว่าธรรมดาแล้วพอเดี๋ยวเราไปต่อ part หน้าดีกว่านะครับ ความสนุกอยู่ยังอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราเข้าไปต่อ part หน้าดีกว่าครับนี่คือ เดี๋ยวเรา part หน้านะครับเราจะเป็นฉลามครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะผมเดี๋ยวเราไปต่อ part หน้าครับสำหรับ part นี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าอยากติดตามคลิปทุกวันกด subscribe ด้านบนเลยครับ กดเลยมาอยู่จุดณจุดจุดตรงนี้อีกแล้วนะฮะ ก็ชมวิวไปเหมือนเดิมแล้วผมต้องกรี๊ดเวลาเครื่องบินตกวันเนี้ย นะ part นี้ต้องกรี๊ดไหมเนี่ยเครื่องบินตกเนี่ย เครื่องบินตกเครื่องบินตก
ชนชัด
โอ้ยนี่ขับรถเรืออะไร
ๆคนแรลลี่อะ
โอ้คันอื่นเราขับอย่างเดียวเยี่ยดูรถพวกเราขับเลย
เละชิบหาย
โอ้แม่งขับจนปวดกรามเลย